ครูเต้ยแปลงโฉมเป็นสาวสวย ลูกสาวนี่ยังงงว่านี่พ่อหรือแม่กันแน่ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะถือโอกาสเปิดตัวหนึ่งขวบพอดีค่ะ น้องตั้งใจภรรยาสาวอย่างขนมศศิการ สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอย่างมากค่ะ กับการเปิดตัวลูกสาวให้ได้เห็นกันครั้งแรกบนเวทีพร้อมกับอายุหนึ่งขวบเต็ม ล่าสุดโมเมนต์นี้ให้ให้เห็นกันผ่านทางเต้ยอภิวัฒน์ซึ่งมีการโพสต์ภาพค่ะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัว เมื่อคุณแม่อยากได้คอนเทนต์ คุณพ่อก็จัดให้ตามคำขอ แปลงโฉมเป็นคุณหญิง ผู้หญิงตามที่ต้องการ บอกได้เลยนะคะว่า ในลุคนี้ครูเต้ยมาในลุคที่ดูมุ้งมิ้งมากๆเลยค่ะ งานนี้ลูกสาวมีงงแล้วค่ะ ว่าจะเรียกพ่อหรือว่าเรียกแม่ดี จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ